ค่ะนี่ก็ เป็นเกาลัดต้มนะคะ เม็ดมันเราไม่ได้ไปคั่วเนาะเราเพิ่งเก็บมาสด นี้เราต้มเสร็จแล้วก็จะมีเปลือก ชั้นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ชั้นที่สองนี่นะคะ แกะออกมา เราจะชิมให้ดู ยังไม่เคยกินเลยนะคะ เปิดปลูกมา ก็กลิ่นเหมือนเกาลัดคั่วนะคะ มันๆอร่อยนะคะ เหมือนเกาลัดที่เราซื้อคั่วเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราต้มเอา นะคะนี่ เปลือกมันจะมีสองชั้น อันนี้เป็น เยี่ยมค่ะ อร่อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปโพสต์ไว้ใน TikTok นะคะ เอาไว้ให้ชมนะคะ